องตะโกนกัน บอกว่าจะไปถึงที่หมายไหมอะไรอย่างนี้ อืมปู่ว่าไม่ต้องกลัวปู่พาไปถึงที่หมายจนได้นั่นแหละ อืม ไม่ต้องกลัวนะ จะเอา จะพานำพาไปถึงที่หมายปลายทางให้ได้ รถก็เบียดซ้ายเบียดขวาเนาะถนนนั้นมันก็ กว้างอยู่แต่ว่ารถมันเยอะ อืม ที่มันจะไปเบียดเอารถสิบแปดล้อ ฝันก็ไม่ยาวนะ เออ ก็ไปเบียดก็ไปติดอยู่กับ
สู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ
เนี่ย กับรถสิบแปดล้อรถพ่วง
เพจอีสานนิวนะครับ สวัสดีเด้อแม่บอมโอนกลุ่มนี้จงกะวันนี้พาคุณผู้ชมมาตามเลข ความฝันปูอนุชิตนะครับตำหนักปูอนุชิต สายหลวงปู่สวงอยู่ศรีขอรภูมินะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวนี้ปูอนุชิตบอกว่าฝันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพา เอฟ ซี ไป สนทนากับปูอนุชิตแล้วก็เล่าความฝันกันนะครับนี่มาถึงก็ มีหลวงปู่สวงนะครับ นี่เด้อทุกคนนะครับ รูปเหมือนรูป องค์ปฐมบรมจักรพรรดินะครับ ทรงโบราณนะครับก็มาถึงแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้เจ้าภาพแล้วก็ มาประดิษฐานไว้ที่นี่นะครับน่าจะออกพรรษาน่าจะมีการทำบุญอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ากดสาธุรอเราไปถามความฝันปู่อนุชิตได้เลยนะครับ สวัสดีครับปู่สวัสดีครับผม
หวัดดีหวัดดีจ้ะหวัดดีจ้ะ
สวัสดีปู่อนุชิตนะครับ
อืม
นี่ก็มาตามความฝันปู่นะครับเป็นแนวทางนะปู่เนาะ เห็นว่าปู่ฝันดีและฝันดีมากงวดนี้
อืม
ปู่ฝันว่าจากไหนนอกครับผม
ฝันว่าขับรถนะ ขับรถ กระบะ แต่ จะไม่รู้ว่าทะเบียนอะไร นะแต่ว่า เราขับรถกระบะไปเนี่ยจะมีผู้คนนั่งเยอะในรถกระบะ กระบะ แคบด้วยเนาะ อืมทีนี้ขับไปขับมามันก็จะไปเบียดเอารถสิบแปดล้อ รถพ่วง นะ คนที่นั่งอยู่ข้างหลังก็ร้องตะโกนกัน บอกว่าจะไปถึงที่หมายไหมอะไรอย่างนี้ อืมปู่ว่าไม่ต้องกลัวปู่พาไปถึงที่หมายจนได้นั่นแหละ อืม ไม่ต้องกลัวนะ จะเอา จะพานำพาไปถึงที่หมายปลายทางให้ได้ รถก็เบียดซ้ายเบียดขวาเนาะถนนนั้นมันก็ กว้างอยู่แต่ว่ารถมันเยอะ อืม ที่มันจะไปเบียดเอารถสิบแปดล้อ ฝันก็ไม่ยาวนะ เออ ก็ไปเบียดก็ไปติดอยู่กับ เนี่ยกับรถสิบแปดล้อรถพ่วงนั่นแหละ นะ
พ่วงสิบแปดล้อ
อ่าสิบแปดล้อ ปู่ก็เลย ตกใจตื่น เพราะว่ากลัวจะนำพาผู้คนที่มาด้วยเนี่ย ไปสู่จุดหมายปลายทางไม่ได้ก็เลยตกใจตื่นก่อน ตื่นมาก็ประมาณตีสามครึ่งนะตีสามเสร็จเกือบ ครึ่งเศษๆละ อืม ก็ฝันไม่ยาวนะเอาประมาณนี้แหละ
ครับถ้าฟันประมาณนี้ปูถ้าตีเป็นแนวทางให้
อืม
เอฟซี
อืมให้ เอฟ ซี ได้ ลูกหลานที่ดูทางหลายๆช่องเนาะ
ครับ
ช่องขุมทรัพย์ช่องมณีชาแนลช่อง
กับตันน้ำซิ่ง
กัปตัน
ร้อยซับ
อาร้อยซับนะให้พากัน คิดวิเคราะห์ดูพิจารณาดูว่าปู่ฝันแบบนี้ มันจะเป็นโชค หรือเป็นเลขมงคลอะไรเนาะ
ครับอันนี้ให้ปู
เออ
เขียนให้นิดนึงเป็นเลขมงคล
นะ
เอฟ ซี จะตีแตกต่างปูก็แล้วแต่เนาะ
เออ
ในของปูตีเอาว่าปูชอบตัวไหนครับฟันแบบนี้
อืม
ทะเบียนรถไม่เห็นบ่ปู
ไม่เห็นเลยนะ แต่รถก็เยอะแยะเลย แต่รถปู่มันไป มันไปเบียดกับรถสิบแปดล้อนะรถที่ปู่ขับรถรถ ปิกอัพรถแคปนี่แหละ
ปูขับเองบ่
ขับเองเลย ผู้คนก็นั่งอยู่กระบะท้ายนี่เยอะแยะกันไปหมด บางคนก็ตะโกน พูดมาบอกว่าจะ ไปถึงจุดหมายไหมปู่ถึงสิทำไมไม่ถึง ยังไงก็พาไปให้ถึงจนได้นั่นแหละไม่ต้องกลัวนะไม่พาอย่าพากันกลัวนะปู่จะพาไปถึงจุดหมายปลายทางให้ได้ อืมที่เราตั้งใจมุ่งหน้าที่จะไปกันเนี่ย มันก็ไปเบียดนะขับรถไปมันก็ไปเบียดกับรถสิบแปดล้อนะรถพ่วงนะ ไอเราก็แซงไม่ไม่พ้นสักทีอ่ะ เออแซงไม่พ้นสักทีมันก็เลย จิตเรามันก็หวั่นหวั่น มันก็เลย ทำให้เรานี้ตกใจตื่น
ปูตีความฝันว่ายังไงเนาะ
นะ กูเห็นว่าถ้ารถพ่วงรถสิบแปดล้อเนี่ยอันนี้มันก็ตรงๆอยู่แล้ว
ปู ตรงๆเลยปูเอาปูเขียนให้หน่อยครับตรงๆปูจะ
อ่า เนาะ อ่าแล้วก็
คิดอยู่ใน
กับการที่ปู่เป็นคนขับเองเนี่ย
จะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ
รถปิกอัพนี่นะ อืมรถสีขาวด้วย ขาวโพลนเลยนะคล้ายๆรถ แบบนี้นะ
สิบแปดล้อมันก็
อ่าสิบแปดล้อ
ตรงๆเอาปูเขียนให้หน่อยครับปูเพื่อ
อืม
ตรงๆของปูนะครับ เอฟ ซี จะคิดเป็นอย่างอื่นก็ได้เด้อนะครับ
อืมแล้วแต่จะ
แล้วแต่จะ
อ่าตีเอานะ
ครับ
อืมปู่ก็คิดว่าตรงๆก็คือรถมันสิบแปดล้ออยู่แล้วนะ
ครับ
อืมแล้วรถ ที่ปู่ขับมันก็เป็นรถปิกอัพมันก็สี่ล้อเนาะ
ครับ
เออมันก็ต้องมีศูนย์มาละงวดนี้
ครับอ่ะปูว่ามีศูนย์แน่นอนอ่ะปู
เนาะ อืม
สิบแปดล้อนะครับ
อืม
นะครับตามเป้าเลยนะครับทุกคน
อ่า อืมอ่าปู่แถมไปให้อันนี้ ก็หมุนเอาเอง
ศูนย์หนึ่งแปดสี่อย่างนี้บอกสี่ตัวเลยบอก
หมุนเอา
อ่า
ครับ หมุนเอานะครับสิบแปดล้อแต่ปูขับสี่ล้อเนาะ
อืม ง่าย
เป็นว่า
อืม
หรือว่าทุกคนจะตีเป็นหนึ่งแปดศูนย์ก็ได้นะครับ
ก็หมุนเอาก็แล้วกันเนาะ
หมุนเอานะครับ
อืม
ปูบอหมุนเอานะครับ
หมุนเอาก็แล้วกัน ปู่จะให้ไปอย่างนี้ไปเป็นปริศนาไปอย่างนี้สี่ตัวเนี่ยแล้วแต่จะหมุนเอา
สี่ตัว
อ่า
ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์เจ็ดแปดก็ได้นะหนึ่ง
อ่านั่นแหละ
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
อ่า เป็นประมาณนี้ นะแต่ปู่ จะเน้นให้ตัวนี้แหละ ตัวนี้ให้หมุนเอานะจับคู่เอา
ปูให้หมุนสี่นะครับ
จับคู่ใส่แปดใส่หนึ่งใส่ศูนย์บอก
อ่า อ่าใช่
หมุนเอาก็สี่นะครับ
สี่แปดสี่เจ็ดเนาะ
อืม
สี่ศูนย์
วิ่งวิ่งสี่นะครับทุกคน
อ่า อ่า
วงกลม อยู่ที่
เจ็ดตัวเดียวคือตัวสี่เนาะ
ใช่
เลขสี่วงกลมให้เลยนะครับ
ถ้าจับใส่ก็จับใส่แปด
อืม ใช่
จับใส่หนึ่งหรือจับใส่ศูนย์
เด่นสี่
อ่า
หนึ่งเป็นเจ็ดก็ได้เนาะ
ใช่ต้องหมุนเอา
ปกติ ปกติปูบางครั้งนี่เข้าสามตัวตรงเลยนะครับ
นะปู่ ปู่จะให้ปริศนาอย่างนี้เขียนให้อย่างนี้เป็นปริศนาปู่จะ ไม่เน้นว่าตัวไหนแต่ว่าปู่จะจะเน้นเรื่องอ่าไอไอตัวเดียวนี้แหละ เลขสี่นี่แหละ นะ ว่าเลขสี่นี่แหละ
พอสี่ล้อจะไป
นะแล้วก็จับเอากับเลขข้างบนสามตัวเนี้ย
สี่ล้อไปเบียดสิบแปดล้อนะครับเนาะ
อืม ใช่
ทุกคน
อ่าไปเบียดใช่ไหม อ่า
ให้ทุกคน
สี่ล้อไปเบียดสิบแปดล้อ
ครับสี่ล้อไปเบียดสิบแปดล้อให้ทุกคนจับตีความฝัน
อ่า อ่า สี่ล้อมันก็เลขนี่อยู่เลย
ครับ
ใช่ไหม
จ้ะ
เออแล้วก็ไปเบียดเนี่ยไปเบียดก็คือเราก็
ตรงๆเลย
นั่นเอาเลย อ่า
ไม่ต้องคิดเยอะเลย
อ่าไม่ต้องคิดเยอะเลย
ครับ
อ่าจ้ะ
อ่าก็เป็นความฝันว่าปู่เนาะเป็นเรื่องปกติ
อืม อืม อืม
อ่าช่วงนี้
เพราะว่าเขาก็ให้มาเป็น เป็นตัวเลขอยู่แล้ว เพราะว่า
ครับช่วงนี้ปู่ก็มีพระ จักรพรรดิมาอีกองค์หนึ่งนะปู่เนาะ
อ่าก็ต้องกราบขอบพระคุณ อ่า เอฟ ซี ทางช่อง แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเนาะเจ้าภาพใหญ่ก็คือ เอ่อน้องแอลแล้วก็คุณคุณพิมพ์เนาะครูพิมพ์
คุณครูพิมพ์เจจันเพนนะครับ
เออ เจ้าภาพใหญ่สองสองท่านเนาะเออก็ก็ร่วมด้วยช่วยกัน อ่าสร้างแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ร่วมด้วยมา บริจาคร่วมมา คนนั้นร้อยคนนี้สองร้อยคนนั้นสิบยี่สิบอะไรประมาณนี้เนาะเออแต่นี้เจ้าภาพใหญ่เนี่ย ก็จะมีอยู่สองท่านเนาะครูพิมพ์กับ คุณคุณแอลนะนะ
ในการสร้างของ
เออ อ่า
องค์จักรพรรดิปู่เรียกอะไรนะปู่องค์
อ่าองค์บรมพระปฐมบรมจักรพรรดิรุ่นเก่าเลย
องค์ องค์ บรมปฐมจักรพรรดิสมัยเก่าเนาะ
อ่า อ่า อ่า
อยู่ข้างบนหลวงปู่สวงนะครับท่านทำฐานไว้นานแล้วนะครับ
อ่า อ่าก็ตอนนี้ก็ ก็ได้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว อืมก็ปีใหม่ปู่ก็จะมีการนิมนต์อันอ่านิมนต์ อ่าหลวงพ่อพระคุณเจ้านะมา เก้ารูป ก็จะมีการทำบุญช่วงปีใหม่แล้วก็จะได้สวด
ทำพิธี
เอ่อเสริมองค์ปฐม ให้เกิดสิริมงคลในในสถานที่ศาลาตรงนี้
ลงบาง
อ่า
ครับอ่าเลขปูก็ประมาณ
ถึงได้เยอะ
เออ
นี้เนาะ ความฝันปูก็สั้นๆเนาะ
อ่า
ฝันว่าขับรถ สี่ล้อนะปู
อ่า
ขับรถสี่ล้อแล้วไปเบียด
สี่ล้อ คือรถปิกอัพอะเนาะอืมแล้วก็ไปเบียดรถสิบแปดล้อก็คือรถพ่วง
ไปเบียด
อืม ไปเบียดก็เหมือนเอาสี่ล้อไปเบียดสิบแปดล้ออย่างนี้
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เออแล้วก็
พี่ ที่ได้มา
ไขว้เอาก็แล้วกันเนาะ แต่ที่แน่ๆปู่ไปนั่งอยู่กับรถกระบะเนี่ยรถปิกอัพเนี่ยมันก็สี่ล้ออยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ไปเบียดรถพ่วงนี่สิบแปดล้ออย่างเงี้ยเออแล้วก็ล้อนี่มันก็ยังไงมันก็ต้องน่าจะเป็นเลขศูนย์อะไรก็เนี่ยปู่ก็จับให้ไปอย่างนี้
ครับ
อ่าปู่อายุห้าสิบเก้าแล้ว
ปูห้าเก้า
งวดที่แล้วก็ออกไปแล้ว
ห้าเก้าออกไปแล้วนะครับ
อืม อืม
ลืมทำอายุปู
นะ
เก้าห้าหก
อืม
นะครับ
นั่นนะ
เหลือห้าหกก็ออกไปแล้วสอง
ก็จะออกบ่อยปีเกิดปู่ก็ศูนย์เก้า
โอศูนย์เก้า
อืมอ่าปีพศเกิดนะเนี่ยอ่าแล้วก็เกิดตรงกับวันที่หนึ่ง
วัน
อืมที่หนึ่งเดือนมกราเดือนหนึ่งศูนย์เก้า
ครับ
ปีมะโรง
ปีมะเมีย
เนี่ย
อืมปีมะเมีย
มกรา
อืมมกราคือมันหมุนรอบไง
บอก
เออมันหมุนรอบไง
หนึ่งแปดศูนย์ไปคนผู้ชมนะสิบแปดล้อ
มาที่ปี ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยเก้าอันนี้คือพศเกิดแล้วก็เกิดวันที่หนึ่งมกราอืมปีศูนย์เก้า
ครับอ่ะสุดท้ายนี้ปูให้พรลูกหลานเลยครับก่อนจบครับ
อืม ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาเนาะเออในเรื่องการที่เราจะตั้งใจที่จะได้โชคได้ลาภตั้งใจที่จะประกอบคุณงามความดีมันก็อยู่ที่เราว่าเราจะมีบุญภาวาสนามากน้อยแค่ไหนตรงนี้ปู่ก็อยากที่จะขอภาวนาจิตทุกๆคนทุกๆท่านที่ดูทางช่องทุกๆช่องที่มาวันนี้เนาะ
ครับ
เอฟ ซี ลูกๆหลานๆหรือท่านที่ผู้ชมท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านในทางช่องขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็มณีชาแนลแล้วก็กัปตันแล้วก็
เพราะ
ร้อยทรัพย์ทุกคนทุกท่านที่เข้าดูทางช่องก็ขอให้ทุกคนทุกท่านได้มีสิริมงคลแล้วก็มีโชคมีชัยนะใกล้จะออกพรรษาแล้วปู่ก็อยากจะให้ทุกคนทุกท่านมีโชคมีลาภคิดอะไรก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนาอาจจะได้สร้างบุญสร้างกุศลกันในช่วงเทศกาลออกปีใหม่นะก็ขอให้ร่ำให้รวย
ครับ
โชคช่วย
สาธุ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 นะครับทุกคนสาธุนะครับ
ทุกครั้งไปเมื่อเราตั้งใจที่จะทำดีคิดดี นะพูดดีเพื่อตัวเราเป็นสิริมงคลก็ขอให้ทุกคนทุกท่านเนี่ยได้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานนะไม่ว่าจะแอดมินทั้งสี่ช่อง อืมก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง
สี่ห้าช่องครับอ่ะ
อ่าในช่วง ที่จะก้าวเข้าสู่ ปลายปีปีนี้ ก่อนที่จะ ถึงปีใหม่ก็ขอให้โชคดีต้อนรับปีใหม่ อวยพรล่วงหน้ากันแล้วกัน
ค่ะ
นะเดินไปตรงไหนไปที่ไหนก็ขอให้เจอกัลยาณมิตรที่และประสบผลสำเร็จกับหน้าที่การงานที่ทำอยู่
สาธุครับ ครับผม สาธุลากันไปสำหรับคุณผู้ชมได้เลยนะครับ ก็เป็นความฝันของปู่อนุชิตนะครับก็ประมาณนี้นะครับ